สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเอารถตู้ไปเปลี่ยนเบรกนะครับ คือเปลี่ยนเบรกนี่ก็คือเปลี่ยนเป็นรุ่นเหมือนเดิมแหละคือ8 pot นะ แต่แค่อีกอันใหม่คือไปเอาไปทำสีมา แต่นี้มันสีมันเละไงก็เลยจะเอาอันใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็เอาอันนี้ไปทำสีต่อ
อ๋อ คืออันใหม่ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วดิไม่เสร็จแล้วจะเปลี่ยนได้ไง
แล้วก็จะเอามาเปลี่ยนใส่
ใช่เพราะว่าสี
แล้วอันเก่าออก
อันเก่าเอาไปทำสี อันนี้มันเป็นเบรกของ S Class นะครับ หรือว่าไอ้ S Class ตัว W220 S55 มันจะเป็นเบรก8 pot ใหญ่ ก็คือเอามาแปลงใส่คันนี้ ก็ต้องมีแปลงขาเบรกแล้วก็ จาน จานไม่ต้องมั้งเหมือนพับมันน่าจะได้ก็ใส่ได้เลย มีแปลงแค่ขาเบรกเฉยๆก็ที่เปลี่ยนเพราะว่าเบรกเดิมมันเล็ก มันเป็น กี่ pot อะ pot เดียวใหญ่มันแล้วคราวนี้รถมันใหญ่ไง พอรถมันใหญ่แล้วน้ำหนักมันเยอะใช่ไหมประสิทธิภาพในการเบรกมันก็จะเบรก มันก็เบรกอยู่แหละ แต่มัน จะหวาดเสียวหน่อย อันนี้ก็พอเปลี่ยนเป็น8 pot แล้วมันก็เบรกดีขึ้นเยอะสูบฝั่งละ4 สองฝั่งก็เป็น8 pot สองฝั่งก็เป็น8 pot เมื่อเวลาทำงานใช่ไหมมันก็จะเบรกแล้วมันก็จะหนีบเข้าหาจานเบรกนี้ ด้วยความที่มันมี pot ที่ดันจานเบรกเยอะมันก็สามารถเบรกได้ดีขึ้น ข้างหลังก็เปลี่ยนข้างหลังเปลี่ยนเป็น4 pot 4 pot ใหญ่ ก็คือ4 pot ที่ใส่อยู่ใน ไอ้คัน500ก็เอามาใส่ข้างหลังของคันนี้ เปลี่ยนก็คือไม่ได้ เบรกไอ้เบรกดีขึ้นก็ส่วนหนึ่งแต่หลักๆก็คือมันสวยขึ้น พอใส่กับล้อ19แล้วมันเต็มไงมันเลยสวยขึ้น แค่หลักๆที่เปลี่ยนนี่คือน้ำมันจะหมดเดี๋ยวต้องแวะปั๊มเติมน้ำมันกันก่อน เดี๋ยวให้นนท์มันออกค่าน้ำมันดีปะ
ไม่
เต็มถังเต็มถังโอเคก็เดี๋ยวขอตัวเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลยครับเดี๋ยวขอขับรถก่อน แล้วก็ไปเจอที่ร้านเลย นี่ก็ปั๊มเดิม แล้วมันจะมีรอย พวกถลอก นี่รอยถลอกนี่ ก็เดี๋ยวเอาล้อออกก่อนนะแล้วค่อยถอดเบรก
A few moments later.
อันนี้ก็ถอดล้อมาเสร็จแล้ว ก็ แรกต้องถอดผ้าเบรกออกก่อนมันมีสลักนี้ เป็นสลักนี่ต้องเอาสลักตี สลักยังไงวะ อันนี้ สลักอันนี้ตีเข้าไป เพื่อให้ไอ้เหล็กอันนี้สไลด์ออก สองอัน แล้วก็เอา เหล็กอันเนี้ยออก ถึงจะดึงผ้าเบรกออกได้ ผ้าเบรกทั้งหมดจะมี ผ้าเบรกมี1 2 3 4ผ้าเบรกมี4แผ่นเนี่ย จริงถ้าของเดิมอ่ะมันต้องถอดไอ้นี่ออก มันจะจับกับขาอยู่ น็อตจะมี2ตัวมี ตัว19ข้างล่างกับข้างบน แล้วก็ ถอดสายเบรก นี่ แล้วก็ออกมาแล้ว เนี่ยอันเก่าจะมีรอยเยอะ พวกรอยขอบเนี่ย แล้วก็รอยนี่ นี่ จริงๆมันก็ใหม่นะแต่รอยมันเยอะไปหน่อย ขอบนี่ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวถอดเบรกก่อน จริงจานนี่ก็ต้องไปเจียแล้วเนี่ย เป็นร่องมันแล้ว โอเคครับเดี๋ยวถอดเบรกกันนะครับ นี่ก็เป็นเบรกใหม่ที่ทำสีมา เงา นี่ก็เป็นเบรกใหม่ที่ทำสีมานะครับ วิ่งวับวิ่งวับ นี่ก็เป็น8 pot นี่1 2 3 4ข้างๆมี5 6 8ดูขนาด ขนาดได้ใหญ่กว่ามือเลย ถือว่าใหญ่มาก หนักด้วย อันนี้ก็ถอดอันเก่าออกมาเสร็จแล้ว กระจาย มีรอยเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวนี้ที่ต้องส่งไปทำสี ก็เดี๋ยวไปใส่อันใหม่เลยครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ ใส่เบรกเสร็จแล้ว
เอาเตรียมตอก
ลองตอกสลัก
มันกดไม่มีแรงเลยว่ะ
ผ้าเบรกเข้าอยู่ เงาวิบ
เอาตอกเร็ว แรงกว่านั้นก็ได้ พอกันเดี๋ยว มองไม่เห็นเลยวันนี้
เอ้ยทุบเอาบล็อกในกล่องนั้นมันมีน็อตอยู่
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
หนีบผ้าเข้าไปอีกนะ
ใส่ข้างเดียวเอง ใส่ข้างเดียวมืดแล้วเนี่ย
อ๋อสองข้างเหรอ
เอาสองข้างดิเปลี่ยนข้างเดียวได้ไง แต่ข้างนี้ใกล้เสร็จแล้วแหละ ตอก งานปานี่
คนละเบอร์ หาน็อตเล็กมาเร็ว
เรียกว่านี่เหรอ
น็อตไม่ได้อะ
น็อตคนละเบอร์ มีน็อตเล็กน็อตใหญ่ คาลิปเปอร์คนละรุ่น
นี่มันตัวใหม่กว่าป่ะ
อันนู้นใหม่กว่า อันที่ถอดออก
อ๋อ
ไล่น้ำมันเบรกรอเลย
น้ำมันเบรกเหรอ นอนขึ้นรถ ไล่น้ำมันเบรก
อะไรนะ
ไล่น้ำมันเบรก
ขึ้นรถ
ไม่ไล่ที่รถจะไล่ที่ไหนอะ ไม่ไล่ที่รถจะไล่ที่ไหน
ทำไง
เหยียบเบรก <laughs> เดี๋ยวทำเองนะครับ ที่ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวข้าง อีกข้างกำลังเอาขึ้นอยู่ ขึ้นแล้วยังไม่ได้ถอด เดี๋ยวกำลังจะถอด เครื่องมือพร้อม ก็ถอดเหมือนเดิม มี ถอดเหมือนเดิมเลย นี่ น็อต น็อตสองตัว บนล่าง แล้วก็สายเบรก แต่พอถอดออกมาใช่ไหมเราก็ต้อง ถอดไอ้นี่ออก มันยึดกับขาอยู่ขามันอันนี้แบบเก่า คืออันที่ทำสีมาเป็นแบบใหม่ แล้วก็ต้องสลับขากัน แล้วก็ต้องถอด สายเบรกตรงนี้ เพราะว่าเราต้องเอาสายเบรกมันอะ อันเนี้ย มาหมุนใส่ตรงปั๊มนี่ เพราะว่าถ้าไม่ได้ถอดอะแล้วเอานี้มาหมุนมันใส่ยาก ก็เลยต้องถอดแล้วเอามาหมุนข้างนอกก่อนแล้วค่อยมาใส่ไอ้ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะ